สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ยังอยู่คอนสารคือเก่าครับอยู่กับ อยู่กับคุณน้าโลดเจ้าของสวนทุเรียนคือเก่าครับแต่ว่าคลิปสองนี่สิ พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเป็นสวนที่เราปลูกไม้ปีที่แล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งสภาพต้นเรางามไว้จังเราว่าอีหลีพี่น้องครับนี่ ดีบ่ดีสามปีที่เป็นหน่วยก้อนสวนใหญ่เราผุละพี่น้องก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของเราก่อนครับนี่เรายืนถ่ายอยู่หม่องเก่าน่าสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ น่าสวัสดีท่านผู้ชมคลิปที่สองนะครับนี่
สวัสดีครับผมนายพระโรจน์ครับหุจตุรัสครับบ้านโนนนางร้อยครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับพามาชมทุเรียนแปลงที่สองมันหมดนะ
มา อัปอัปเดตครับปีกายนี่แข้งหัวเข้านี่ครับปีกายเนี่ย
ป้า ป้าได้จากปีแล้วเหรอนะสองปีตี
สองปีครับ
โอ
ปี้กายนี่แข้งหัวเข้านี่ละ
สองปี ที่
ปีนี้วิชาวิชาเริ่มเริ่มแข็งแกร่งเนี่ยครับ
พี่น้อง อืมเบิ่งดูครับพี่น้องไปไล่เบิ่งปีที่แล้วเดี๋ยวผมมาปีที่แล้วคือปีก่อนคือน่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยครับ
ปีที่แล้วเนาะต่างกันบ่พี่น้องเบิ่ง
ครับ แข้งหัวเข้านี่แหละครับมาปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ยสองเมตรกว่าบ่เป็นสามเมตรหรือน่ะตอนนี้
<laughs> ครับผม
ตายตายตาย
มาปีที่แล้วนี่แข้งหัวเข้านี่ครับแปลงเนี่ย
ครับ ดูแลจังไหนนะมันคืองามคักจะบอกท่านผู้ชมดูค้ามือใหม่เพิ่นอยากเฮ็ดเนี่ยเจ้าดูแลแบบของเจ้าเนี่ย
ครับแปลงนี่ทั้งใบผมให้ทุกเดือนครับ
ทั้งใบนี่ใส่ปุ๋ยสูตรหยังครับ
ผมใส่กิฟฟารีนครับ
กิฟฟารินโอ
กิฟฟารีน้ทุกเดือน
โฆษณากิฟฟารินกิฟฟารินนี่มันเป็นปุ๋ยสูตรบ่หรือปุ๋ยครอบจักรวาล
ปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยครอบจักรวาลครับมันมีสำเร็จในรูปเพชรให้ ใบหงิกใบงอนี่ก็หาย
ครับ
ครับใบ ใบเหลืองนี่ก็หาย
เอาก็ดีแต่ใส่ตัวเดียวนะ
ว่ามันมีอยู่ห้าหกตัวนี่ครับรวมกันครับเขาขีดครั้งเดียวเทีเดียวเลย
อ่า โอ้เพิ่นจัดเป็นชุดให้เลยติ
ครับชุดรักษาใบหงิกใบงอมีธาตุเหล็ก มีแคลเซียมมีธาตุเหล็กมี
ครับ
สังกะสี
อืม
มันฉีด มันนี่ เขาไม่ต้องไปเล่นหาตัวอื่นยากครับมัน รวมกันในตัวเดียวเลย
โฆษณาให้กิฟฟารินอย่างดีของดีบอกต่อเป็นสิแล้วเนาะน่าเนาะ
ของดีบอกต่อครับไม่ได้ขายดอก <laughs> ใส่
เพิ่นว่ามันแพงบ่แม่นติน่าไปหาซื้อใส่ซั่น
มันกับแพ้นะครับชุดหนึ่งผมมันกับ สูสีกันละกับปุ๋ยตัวอื่นมันสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทได้ครบเซตเนี่ย
ครับได้ครบเซตครับ
ขีดได้เบิดปีเลยที่สองพันมันเนี่ย
สองพันกับมันฉีดเดือนละเที่ยเก็บ ตกเก็บปีพุ่นแล้วครับ
โอ้เดือนนึงเจ้าขีดเทียนนึงเลย
เดือนหนึ่งฉีดเที่ยนึงครับ
แต่ว่าปุ๋ยทางดินนี่เป็นปุ๋ยเม็ดบ่ได้ใส่แม่นบ่ครับนี่
ยังไม่ได้ใส่ครับ
มันคือเขียวดีแท้ซั่น
โอ้ โอ้ปีอันนี้ใส่ไปเที่ยนึงแล้วครับใส่เอ็น ชีวภาพ
ใส่ชีวภาพ
ครับ
ใส่เคมีบ่ใส่ติแปลงเนี่ย
แล้วก็ เคมีใส่ ใส่เที่ยนึง
โอ้แล้วน้ำได้หดมือละจากเทียครับมางามแท้
น้ำผมหดซูมือครับคุณน้ำผมอ่ะ
โอ้น้ำเต็มเลยปีเนี่ย สนุกใส่น้ำเลยโอ้แต่ว่าอันนี้น้ำอาจสิบ่ขังก็ได้เด้เนาะน้ำมันบ่
<laughs> ครับอันนี้น้ำบ่ขังหรอกครับซักลองไว้ซื้อ
มันก็เลยได้อานิสงส์ใหญ่ไว้เนาะ
นะครับนี่
อ่าเป็นแปลงนี่แปลงนี่จากต้นก็น่านี่หือ
ปลูกกล้วยไว้ แปลงนี้แปดสิบต้นครับ
แปดสิบต้นในเนี่ยที่จากไรเนี่ย
อันนี้เนี่ยที่สามไร่กว่าครับ
สามไรโอ้มีแต่ต้นยาวๆแบบพี่น้อง
เกือบสี่ไร่ มาพี่กายนี่แค่ของเขาครับรุ่นเนี่ย
ครับรอบรอบนี่มีตายป่ะครับรุ่นเนี่ย
ตายคือกันครับเออหักบ่ตายดอกซ่อมครับมันมันบ่งาม
ที่ สอมซื่อๆ ที่โอ้ซุ้มทั้งไต้พุ่นปลูกพร้อมกันหมดคือบ่ใหญ่ซั่นน่ะ
น้ำท่วมเลยครับ
โอ้ อันนี้น้ำท่วมขึ้นมาฮอดพี่ติ
พ่อพี่แล้วยามหนาน้ำมันน่ะ
ป่าแสดงว่าได้สองแถวนี่ติซั่นน่ะ
ได้สองแถวนี่เราเร็วปั้นคูไว้เนี่ยนะ
โอ้เจ้าต้องเฮ็ดคูขันยามมันสูบออกเนาะ
ครับ ได้คูไว้เนี่ยมันน้ำท่วมปีกายนี่เด้
โอ้มันบ่มักน้ำอ่ะพี่น้องอินทผลัมกันมีคือกันด้นไหมนะ
ครับนี่ละรุ่นนี้ละ
โอ้แต่ละต้นเบิ่งแน่พี่น้อง นอกจากฉีดจิฟฟารินแล้วบ่ได้เฮ็ดจังติหน้าเคียหลอกเคียล้ากับตัวเดียวกันเบิดติ
เชื้อหลอกชนะต่างหากครับ
โอ้ต้องเอามาต่างหากอีกอยู่
ครับแต่ก็ฉีดปนกันแค่เดียวนั่นละ
ใส่น้ำกันผสมสูตรเดียวเลย
ครับ ครับสูงสูงสูงช่างเดียว
โอ้มันบ่ตัดกันติครับ
บอครับ
โอ้ใบเขียวแตกยอดดีเนาะทั้งเทิงเนาะหน้าเนาะ
ครับ
มันสองเมตรกว่าสามเมตรเลยพี่น้องครับนี่ ใหญ่ไว้บ่พี่น้อง
มันมีไก่นี่แค่ของเขานี่ครับรุ่นเนี่ยพวกเนี่ย
ผู้ใดสนใจอยากได้วิอยากได้วิชาน้ำเรามาเบิงน้ำเราเด้อครับอยู่บ้านคอนสารเนี่ยพี่น้องอยู่อำเภอคอนสารเนี่ย
ต้นไหนบางงามกับปลูกไหม
การดูแลของเรานี่ใหญ่จวดจวดแต่ว่าของเราบ่ทันได้เป็นหน่วยน้ำมูเดี๋ยวพี่น้องค่อยสิมาเบิ่งหน่วย
ยังเป็นหมูครับกำลังเรียนอยู่ครับมือใหม่ครับ
มาปีนี้กล้วยก็เป็นหน่วยแล้ว โอ้แถวน้ำบ่ท่วมนี่สูงเบิดเลยเนาะหน้าเนาะนี่เนาะ
ครับมีแต่แถวน้ำท่วมมันโซนนั่นแหละน้ำท่วม
ครับโซนน้ำท่วมก็ไปแล้ว แต่ว่าบ่ตายแต่ว่าน้ำใหญ่เป็นบ่น่ะ
ครับมันมาตายมานานไง
ช่วงนี้ก็พักฟื้นมันมันท่วมจากมือหน้ามันคือบ่ตาย
มันท่วมบ่หลายครับมันเป็นมันเป็นไฟน้ำล้นครับนะมันเป็นนี่เป็นน้ำล้นออกไปเพราะว่าท่วมห้อนนี่เพิ่มอีกขังอยู่ประมาณมือสองมือละมันก็
อ๋อ เดี๋ยวที่ว่ามันท่วมอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือน
บอครับท่วมมือสองมือนี่ละ
ทั้งนี้ได้โละต้นกล้วยแล้วตีครับทั้งเนี่ย
ครั้งนี้อันนี้ป้ากระโพดผมต้นเนี่ยปลูกกระโพดแซมครับ
ที่โอ้ปลูกข้าวโพดแซม อันนี้ที่ปลูกเสริมตีหน้าเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ปลูกเป็นโน้นคือเพิ่นปลูกเป็นหลุมไม่บ่นี่
บอที่แรกปลูกนี่บัดนี้ย่านน้ำมันท่วมหมดเลยปั้นคูไว้ที่นี่แหละครับ
โอ้ปั้นคูไว้
แบบปลูกแล้วยกโคกที่หลังครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำขึ้นมาฮอดพี่ไหมครับ ต้นใหญ่ต้นน้อยแต่ว่าใหญ่ไว้อีหลีได้เนาะหน้าสองปีนี่เนาะ
อันนี้ปลูกไม้ปีนี้ครับได้ได้ยี่สิบมือแล้วเนี่ย
โอ้นี่เขาก็ปลูก
ครับ
ปลูกยี่สิบมือก็เริ่มแตกยอดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งรู้ครับปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันบ่พี่น้อง พี่น้องลองไปไล่เบิ่งเด้อกับผมไล่เบิ่งคลิปเจ้าของบ่ได้ ปาดใหญ่ไว้แท้
นี่ครับ
บ่แม่นใหญ่ไว้ก็แปลงใหญ่เจ้าผู้ลือเลยนะ
ครับใหญ่แล้วก็แปลงแปลงคนครับ
อัตราแต่ละปีเพิ่มเป็นเมตรแหม่
ครับ
นี่เด่นเป็นค่อยหักซะเนี่ย
แมงแล้วครับหักขาดขาดมันนะผมรู้หักออกนะ
ปาด กัดเลยตีนเนี่ย
ครับ
กัดโอ้ปลายมันพุ่นล้วนไหมน่ะ
ครับยอดมันละสร้างมันหลายมันหลายยอดอยู่ดอก
เจ้ยังแตกหลายก็เก่า
แตกหลายก็
เพราะว่ามัน
อันนี้ ผมพูดครับปลูกไม้ครับ
โอ้เขาโคตรปลูกอีกแล้ว
ปลูกอีกแล้วหักไปแล้วก็ปลูก
โอ้เปียเบิ่งกล้วยเราดูพี่น้องกล้วยอีหยังนี่นะนี่
เอาไว้ อันนี้กล้วย กล้วยหอมเด้
จาก กล้วย
กล้วยหอมนะครับต้นเนี่ยหอมท้องครับ
กล้วยหอมท้องเนาะ มันปลูกได้หลายกล้วยดีครับ
ครับอันนี้กล้วย กล้วยกล้วยฉาบอันเนี้ย
กล้วยฉาบ อ่าแล้วปลูกหมากนัดปลูกอีหยังเสริมปลูกข้าวโพดเบิดด้วยไหม
ครับปลูกข้าวโพดไปให้ไก่ครับ
ปลูกไปให้ไก่
ครับเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่อีหยังอีกครับมัน
เลี้ยงไก่ต้มนี่แหละครับ
โอ้ให้มันกินข้าวโพดบุญเลย
โอ้เอาข้าวโพดนี่ให้มันกินนะ
ตามให้มันกินดี พี่น้องเบิ่งดู
นี่ผูกไว้ให้ใกล้ๆครับเนี่ย
เนี่ย
นี่กล้วยนี่กล้วยฉาบครับเนี่ย
กล้วยฉาบ
กล้วยอย่างก็เนี่ย
กล้วยฉาบคือกล้วยไข่
กล้วยไข่บ่
กล้วยไข่ด้วยนี่หน่วยมันน่ะ
เหี่ยเหี่ยเบิ่งเลยเบิ่งหน่วยมันด้วยเหี่ย
โอ้กล้วยกับลายสายพันธุ์พี่น้องเลย
เหี่ย
มื้อนี้คือยกสายน้ำขึ้นโค้งหน้าฝนมันตกดีแล้วติเนี่ย
ไปสับหญ้าปลูกข้าวโพดด้วยครับ
โอ
อัน้นี้อันนี้อันนี้สายยางข้าวโพดตรงนี้
เนี่ย สายข้าวโพด
ครับ ปลูกข้าวโพดก็แล้วยกขึ้น
สายทุเรียนทุเรียนเรียกปลูกเป็นอหย่างนั้นน่ะสายน้ำพุ่งน้ำหยดคือเก่าติ
บ่เปลี่ยนระบบใหม่เลยต้นใหญ่หรอพี่เหลือน้ำออกพี่ได้ครับเนี่ย
เป็นรัศมีเลย
เป็นรัศมีเลยป่ะเนี่ย
เป็นเป็นหัวพัดบ่ครับหรือหัวหมุนรอบทิศทางนี่
อันนี้รอบทิศทางครับสามร้อยหกสิบองศา
โอ้เอาลองเข้าไปครับพี่น้อง
ลองไปเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเพียกล้วยผมอ่ะ
โอ้ ปลากล้วยกับหวีใหญ่เขียยาวดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปีหน้าที่มีฮอดเป็นดอกให้เห็นพุ่นได้บ่เนาะหน้าทุเรียนเนี่ยเนาะ
ครับ
เมืองแต่ละต้นดูพี่น้องยาวไว้บ่ <laughs> โอ้ซุ้มนี่ปลูกไม้บ่ได้กลางห่มพร้อมติ
ครับกลางโฮมพร้อม
ปีปีที่แล้วเจ้าบ่กลางห่มบ่แม่นติปีที่แล้ว
บอครับปีแล้วพอกลางโฮมทำ
ปีนี้ก็ได้มากลางกันครับเป็นได <laughs> อันนี้ดินหดขึ้นดินฝนตกเนี่ย
ฝนตกครับ
อ่าฝนตกดีใช่พี่น้องทั้งบ้านเพิ่นไหม เบิ่งดูต้นยาวๆผม โอ้ปลูกข้างป้ายางเลยเนาะ
ครับ
น้ำก็ดันขึ้นมาจากนู้นแล้วก็ปล่อยไปข้างล่างคือเก่า
แมนครับ
ปลูกกล้วยเรามีแต่อันแก่ๆเต็มๆเราได้พี่น้องครับนี่ ลองดูครับในแปดสิบต้นเราคือหลาย
<laughs>
<laughs> โอ้ฝนเนาะยางมาจะพุ่นเลย
ย่างมาดู
กล้วยก็อยู่จงไว้สองสามแถวซ้ำนี่หล่ะบ่
ครับมันก็เป็นแถวกล้วยไปต่างหาก
ที่เป็นยาวๆเนาะ
ครับ
ของเจ้านี่เน้นแต่ทุเรียนบ่เน้นปลูกยางก็เพิ่นมานะไปยางขึ้นพุ่นยางกลับพุ่น
ยางกระปลูกอยู่ครับ
เนี่ยยางกับปลูกคือกัน
ครับ
ส่วนนี้แม่นของเจ้าบ่นี่
บอครับยางผมญี่ปุ่นสองสามสามสวน
ที่ ปาดมันหลายส่วนยังได้ดูแลไหวเนี่ย
โอ้ยางเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูแลแล้วครับปล่อยให้ลูกน้องกรีดแล้ว
ที่โอ้ได้กรีดกรีดแบ่งกันบ่ยางเนี่ย
ครับบีกแบ่งกันคนละครึ่ง
เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือยางแล้วเนาะแถวเนี่ยมันน่าจะมันเต็มกระโปดีดีพี่น้องว่ะ
ครับ ยางแผงนี่เพิ่นยางมันเขตนี้มันออกดีแล้วครับสองมีดถึงได้น่ะ
เนี่ย ผมรู้พี่น้องปะยาง ผมบ่ทันได้เคยไทยการกรีดยางให้พี่น้องเบิ่งจากเที่ยผมไทยบ่ได้ดอกครับเพิ่นกรีดแต่ดึก <laughs> ตื่นบ่ทันเพิ่นก็ได้มาเบิ่งสวนทุเรียนนี่ล่ะเนาะน่าเนาะ
นี่ครับ มึงสองมีดเพิ่นได้เพิ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นนะครับนี่ สองมีดนี่คือจังไดครับ
กรีดสองคืนนะครับ
สองคืนเนี่ย
ครับ
โอ้เพิ่นเริ่มกรีดจากมงมาเต็มหมดแล้วนี่แหม
ครับเต็มแล้วเพิ่นเริ่มกรีดแต่ พูดแล้วครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วแต่
ปาดพี่น้องผู้ใดนอนบ่หลับมักอาชีพกรีดยางได้อยู่เด้อครับนี่ปลูกยางรถพี่น้อง
งานกลางคืนครับงานไม่ได้ตากแดด
บ่ได้ตากแดดญาติผีหลอก <laughs> มันบ่มีเห็ดบ่นะในป่ายางใบมันคือซุ่มดี เห็ดปวกบ่เกิดติปวกเบิ่งพี่น้องบรรยากาศสวนเราดีบ่มีแต่ต้นใหญ่ๆพุ่น แปด
นี่สองปีครับมันพวกปีใดต้นไหนบางงามของผมทายทีมมด
ที่คันบ่งามบ่ร้อนบ่นี่จังซี่ติ
พอ บางทีผมลองตัดทีมใต้ทีมเพี้ยนเปลี่ยนทีมมาส่วนนะ
เนี่ย ที่มันมันบ่ตายแต่มันบ่ใหญ่แม่นบ่
มาตายมาไงครับ
นี่พี่น้องเบิ่งครับมันคือบ่ใหญ่เอาหน้าสาเหตุมันเนี่ยมันก็แตกอยู่ได้ล่ะพุ่นน่ะ
ครับมันแตกโยมยายมันเป็นหักโคกหักโคตรไปเท่านั้นครับบางต้นเอาออกมาหมด
ครับ ตอนปลูกเจ้าบ่ตัดออกติที่แรกอ่ะ
ผม ก็ตัดแน่ว่าตัดแน่บางต้นไหนมันเลิกลายเขาก็ผมก็บ่กล้าเชียงเนาะ
ครับ
<laughs> มันเลิกเลิกไปเลิกเอา
แต่ว่าการปลูกเจ้านี่บ่มีจงโคกไว้คือเพิ่นดอกบ่
บ่ครับบ่มีจงโคครับ
ฝังเลิกเลยติครับของเจ้า
ครับ อะไรครับ
ฝังจอมมิดเลนบ่จาก
กับบ่จำครับกระถมประมาณอยู่ห้าเซนนี่แหละเนี่ยเนี่ยเบาเก่ามันน่ะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยเบ้าเก่าเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเบาเก่ามันแต่ว่า
โอ้นี่
แต่ว่าถมไว้นะเพราะว่าหากฝอยมันสีใหม่
โอ้มันถึกแดดใช่ไหม
ครับมันก็คือภาคใต้เขาภาคใต้เขาผลเปลี่ยนแดดจี้เนาะ
ครับ ครับ
ภาคอีสานเขามันแดดมันร้อน
นี่ครับหลักสูตรร้องผิดร้องถูกไปเรื่อยเป็นบ่นะ
ครับ
เฮ็ดคือกันบ่ได้เด้พี่น้องต้อง
เฮ็ดคือกันบ่ได้ครับ
ร้องไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่เบิ่งเอาต้นนี้คือเลียงซะนั่นคือโน้นอยู่เป็นจังได๋ซั่นเนี่ย
อันนี้แหละน้ำขังมันน้ำแช่มันไหลครับ
เนี่ยโอ้มันเป็น
นี่แดนบุรีก็
มันเป็นเงาแซมหลายเนาะ
ครับ
แต่มันสิแตกดีอยู่เด้ล่ะบัดนี้พุ่น
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฟื้นดอก
ครับดูแลพร้อมกันไป
รักษาเอา ต้นไหนบ่ดีก็รักษาครับเพราะก็
บ่ได้ก็ปลูกเสริมแม่นบ่
บ่ได้ก็ปลูกเสริมไปครับ
เพราะว่ามันงามหลายแล้วเด้พี่น้องครับจักหน่อยเราสิเป็นเฒ่าแก่ทุเรียนนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> อันนี้ครับเนี่ยยี่สิบมือครับเนี่ยกำลังแตกยอดแล้วเนี่ย
นี่ยี่สิบ ยี่สิบมือแตกแล้ว
ปลูกไม้
พุ่นน่ะครับรถใส่อย่างเนี้ยผู้เขียวยงยง
<laughs>
<laughs> ร้องเพิ่นด้วยอย่างเนี้ยเนี่ยหน้าเนี่ยของเจ้าเนี่ยปลูกไม้เนี่ย
ปลูกไม้ดินดินผมผสมชิงวะครับ
ขิงว่า
ครับ
ขิงว่าบ้านๆเขาได้หมักบ่
ชิงวะบ้านๆเขานี่แหละครับมันกับว่าได้มากดอกเอาชิงวะมันเก่าแล้วเนาะพี่นะมันมีดำมีปีได้ชิงวะเพ่
โอ้
เออผสมพวกเบื้องเดือนมันก็ฉีกเดียนพวกนะ
ครับนี่ลายหลักสูตรเนาะฮะละคนก็ว่าใส่บ่ได้พี่น้องจักสิเสียไผขนาดผมเป็นคนไทยผมก็งงเด้พี่น้อง ข้าได้ลองปลูกน้ำเพิ่นจักสิเสียส่วนใดไหมครับ หาลังสวนก็ว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ได้ปลูกไปก้อนปีสองปีให้มันรอด ของหน้าเราก็ใส่แต่มือปลูกคุณแม่ครับเรายังรอด
ครับ
หาจังใดกับพี่น้องคันสิปลูกไม้ก็ลองแยกเบิ่งอย่าเฮ็ดเบิดคือกันเบิดสวนเด้อครับ
ครับ
ฮ้องแหน่บ่ฮ้องแหน่เนาะหน้าเนาะ
ครับเปลี่ยนเอาเฮ็ดเอา
ตามหลักสูตรผู้ใดเห็น
สูตรไข่สูตรมันล่ะครับ <laughs> แล้วแต่หลายสูตรครับ
ลองผิดลองถูกแต่ว่าจะเฮ็ดสาวเดียวเบิดข้ามมันตายเบิดเป็นหัวหน้า
ครับต้นไหนบ่งามก็สอบไม้ไปเท่าไหร่ครับ
แต่ของเรานี่โน้นๆนี่งามเบิดเลยเด้เนี่ยพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็เป็นการมาอัปเดตสวนทุเรียนให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะหน้าปีหน้าโอกาสดีฟ้าไม่สิมาจอบเบิ่งอีกเนาะหน้าเนาะขอบคุณครับที่ท้ายคลิปด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ